ปลาตากแห้งค่ะทุกท่านพี่กัญญาจะทำปลาตากแห้งนะตายแล้ว so you wait until your husband cut his finger off and then you do ชฉียวเยแล้ว so that one is the one halfway done You just had to cut it open through the bone s t u f f มันใส่อันเดนิดเด็ดต t ้กขริปะตุ้กชัยนะเนี่ยนะเนื้อเยอะมากถ้าผู้ชมด <That 's S 1> ูทำ <nice> อร่อยอร่อยเนื้อนิ่มขาว That's mudfish they've got a very nice white meat และพี่ก็ทำแบบนี้เรียบร้อยแล้ว f r o close love นี่ทุกท่านนะคะจะทำแดดเดียวนี่แช่ล้างน้ำเกลือแล้วนะคะ อันนี้ไม้ฮัสเบิร์นคัตโฟมีนะคะคุณสาม,มีตัดปลาให้ท่านผู้ชมพี่ไม่ได้ตัดเองนะแล้วก็ตัดแต่งหน่อยนะคะ This look look good and beautiful don't cut yourself it's too late now like this ตากได้เลยท่านผู้ชมอันนี้เป็นน้ำเกลือแล้วพี่ใส่เกลือเยอะเลยเค็มปีเลย นี่ hey, เอามาตากเลยนะคะพี่ทำปลาตากแห้ง Where did you get that thing from? อันนี้ฟอมไทยแลนด์นะคะพี่ปริ้งฟอมเดอะไทยแลนด์ I bought ะะ in Nakhon นครพนมนครพนมซิตี้พี่เอามาจากบ้านท่านผู้ชมอันนี้กันมะแรงวันนะคะไฟคัน go inside so i t quite clean and safe นะคะเดี๋ยวพี่ก็จะ <Very beautiful. S 1> ตัดเรื่อยๆพี่ก็ตัดเรื่อยๆแล้วก็ซิฟนะคะนี่ไฟโนอินไซ d ์ Ready, safe and clean. Oh. Yay! Dinosaur, <laughs> too! Okay, so that fine. Next, I gotta do more. Okay, so top love. Thank you. Let's show a little bit. I need to show all what I do. Can I see? Tell your husband how much you love him. I love him so much nice, my husband. He is a nice guy. When him. he's sleeping. Oh. He's a nice guy when he's sleeping. Not only, <laughs> man, not only sleeping. Oh. He's nice. Beautiful star. Gentleman. <laughs> take this one off here yeah, because you're gonna slice here. Yeah. If you don't take it off, the knife doesn't go in. So I didn't use this knife when I cut my finger, I used my knife, which I actually sharpened, and I know it's as sharp as a razor. But this one is a brand new knife, so that one is also. I cut my finger open, so that's why I've got a plaster on it. But. The head, I'm gonna, gonna do catfish. So put it back in a bucket, and then we cut through the little ribs here, and then she comes open beautifully. to yeah. l ิปป์เยียร์เยียร์สูตรดว้าวสวยมากผู้ชมดูไคุณสามีทำเป็นกว่าพี่อีก that's d a that's how you do it that's beautiful <S and don't sit like me in a bucket and cut your finger open with your nail วันนี้ก็ทั้งทั้งพี่กับสามีและวก็ได้โชว์เอาฟิงเกอร์คุณสามีก็ตัด and I use this knife and this little piece คุณคุณสามีตัดตัดลึกมากดิฟนะคะฟ o r m มี i t t l e นบินะคะพี่ก็แค่ปลายมันนะ oh. ครั้งแรกท่านผู้ชมครั้งแรกกับการทำปลาแดดเดียวนะผู้ชมแล e ดิลิฟจากดารสวันเฮียราพร้อมไปด้วย e ี่ต้อง k e o u อ c a r ่ f ฟูนะตัวที่สองค่ะตัวที่สองเดี๋ยวลองดูอีกที ป่านายป่านินเหรอครับ This is ป่านาป่านายค่ะเดี๋ยวนี้เป็นป่านายนะ Small one อันนี้ใช่น้ำเกลือแล้วท่านผู้ชมตัวก็จะแข็งนะคะแล้วก็เค็มนะคะเราจะนำไปตากท่านผู้ชม So I'm not worried about my finger I know it's dry and it's clean it Disinfected the wound and there's nothing wrong there Ooh, ooh. สวยมากสวยมากท่านผู้ชมหนูซีคับสามีเก่งมากยั thank you นะด้วย resty o w thank you ที่จะปรุงท่านผู้ชมพี่จะเอาอกจากน้ำเกลือนะคะน้ำดำหน่อยนะคะเป็นน้ำเกลือหรก็น้ำล้างก็ได้คะ่ะอันนี้พี่จะเอามาหมักนะคะก็ปรุงอะไรบ้างขนอชลอน้ำปลาท่านผู้ชมอันนี้ก็ปรุงเนาะปรุงนะคะ โอ้ยมือเดียวถ้าผู้ชมมือหนึ่งจับกล้องนะมือหนึ่งก็เจ็บนะคะก็ตัดนิ้วตัวเองปรุงเข้าไปแล้วค่อยเอาไปตักนะคะแช่สัก10นาที15นาทีท่านผู้ชมเอาให้ทั่วเอาให้ทั่วแช่ไว้เลยค่ะแช่ไว้เลย Follow me รัง I have to follow you Yes please follow my ass I like your ass I think this one. Oh มันหย่อนมากเลยนี่ก็ Where did you get that stick Oh I I walk over there in the river oh, okay. in the river เดี๋ยวจะมาตากปลาท่านผู้ชมอันนี้พี่หมักแล้วนะคะอันนี้ใช้น้ำเกลืออย่างเดียวน่าจะได้ความเค็มอันนี้จะหมักรสดีนะคะชุดรสรสดีนะคะก็ เลือนะคะใครจะใส่น้ำปลาลงบ้างก็ได้กลัวแมงวันลงท่านผู้ชมอันนี้ได้แล้วสองตัววันนี้พี่ได้สักห้าตัวเนาะไอ้หอยทราย Inside I not n see anything Okay นี่ค่ะท่านผู้ชม They're going in They're going in too quickly Too quick นะคะเดี๋ยวมันจะมาอู้เยอะเลย On top เนาะ mm. Sun on top สวยๆท่านผู้ชมนี่คนสั่งดีตัด <quickly. S 1> นะคะ You can talk just now. Know, talk later, right? mm. Thank you. Bro. Put the fish in first. Ah, go away. Put the fish in first before the, before the fly is going. It's a big one on top. way, my So yeah. There's one flying. Out again. Out again. Zip, Zip the side, halfway, halfway. halfway เอาย่างนี้โ how you know that love? yeah มือก็สกปรกเสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมได้หกตัววันนี้ได้เยอะเลยนะคะเอาแนดีกว่าวันนี้แดดแรงไม่ไหวแล้วแดดอรฟการ้อนมากบายค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะร้อน thank you love